ครับสวัสดีคุณผู้ฟัง KungWiroon Podcast ทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับพอดแคสต์ของคนชอบเรื่องเล่าเลยเก็บเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับช่วงนี้หายไปนานระยะหนึ่งนะครับก็ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากไล่ดูซีรีส์นะครับ ช่วงปลายปีอย่างนี้นะครับซีรีส์ทยอยออกมาใหม่ๆเพียบเลยแล้วก็ เราก็ตามดูกันแทบ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมจะมาพูดต่อถึง ซีรีส์ที่ผมชื่นชอบน่าจะเป็นซีรีส์ที่ครองใจในปีนี้นะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็คือเรื่อง เย้านะครับผมได้พูดไปในตอนก่อนหน้านี้แล้วนะครับตอนที่ซีรีส์เริ่มไปได้ประมาณ เกือบครึ่งเรื่องนะครับก็คือซีรีส์เรื่องนี้มี10 EP นะครับตอนที่ผมทำตอนแรกไปมันอยู่ใน EP ที่4ที่5นะครับแล้วได้จบลงไปแล้ว10ตอนนะครับตั้งแต่ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมดูจบแล้วก็ มีความรู้สึกอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับมีอยู่ 2-3 ข้อนะครับที่อาจจะเหมือนของคนที่ดูจบแล้วแล้วก็ บางเรื่องนี่คิดเห็นแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ เรื่องแรกที่อยากจะเล่าก็คือว่าสรุปแล้วน่าจะเป็นซีรีส์ที่ผมถูกจริตในปีนี้นะครับผมชอบรูปแบบในการเล่าถึงแม้ว่าหลายๆคนเนี่ยจะบอกว่ามันเล่าเหนื่อยๆแล้วก็เข้าประเด็นช้าแต่ว่าสำหรับผมแล้วรู้สึกว่ามันตรงกับคอนเซปต์เรื่องนะครับก็คือมุมกล้องแล้วก็การเล่าเนี่ยมันจะค่อยๆให้เราสังเกตสังกาแล้วก็ค่อยๆคลายปมนะครับ ผมว่ามันต้องประมาณนี้แหละครับซีรีส์ที่มันแฝงเรื่องของ เมนหลักก็คือเรื่องที่เขามาตั้งชื่อครับเป็นเรื่องของความเคลือบแคลงเนี่ย มันต้องค่อยๆเล่านะครับมุมกล้องมันก็จะแช่ให้เรา พิจารณานะครับแล้วสังเกตแววตาของตัวละครนะฮะเพราะฉะนั้นจังหวะการเดินเรื่องเนี่ยผมเลยชอบมันว่ามันพอดีมันไม่เร็วบางช่วงที่มันต้องการให้เราเนี่ยเข้าไปเหมือนเดาและก็เสี่ยงทายว่าเรื่องมันเป็นแบบที่เราคิดไหมหรือแบบฆาตกรเนี่ยตัวจริงมันคือใครอย่างเงี้ยคือมุมกล้องแล้วก็การเล่าเนี่ยมันก็ทำให้เราอะค่อยๆรู้ไปกับ ตัวละครนะครับผมก็เลยชอบวิธีเล่าซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่ามันช้าไปอันเนี้ยผมชอบแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกชอบก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยพอจบไปแล้วก็จะท้วงติงมาว่าซีรีส์ไม่แสดงให้เห็นเรื่องของแรงจูงใจของฆาตกรตัวจริงนะครับแต่ผมกลับมองว่า เขาไม่ได้ไปบอกตรงนั้นน่ะมันไม่เป็นไรแต่เขามาบอกเรื่องเมนหลักเรื่องของความเคลือบแคลงใจระหว่างพ่อกับลูกสาวเนี่ยผมชอบตรงนี้ที่เขามาขยายแล้วมันปิดลงอย่างสวยงามซึ่งมันมีประโยคนึงเนี่ยที่อ้ำอึ้งกันมาตั้งนานตั้งแต่ EP แรกยัน EP สุดท้ายเนี่ยก็คือพ่อที่เขาสงสัยว่าลูกสาวเนี่ยฆ่าน้องชายตัวเองหรือไม่ จนมาถึงเหตุการณ์ที่สงสัยว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมเนี่ย พ่อเนี่ย สงสัยแต่ว่าไม่กล้าถาม ส่วนลูกเองเนี่ยก็จะมีแรงกดมาตั้งแต่อดีตตั้งแต่ตอนเด็กแล้วว่าตัวเองถูกตัดสินจากคนรอบข้างว่าเป็นคนฆ่าน้องชายเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาอะจะมีแรงกดแล้วก็มีจิตใจที่ถูกกดทับมันส่งผลให้เขาเติบโตมาแบบไม่ใช่ผู้หญิงแบบธรรมดาเพราะฉะนั้นพอซีรีส์ได้คลี่คลายเนี่ยพ่อได้พูดประโยคนึงออกมาว่า ตกลง ได้ฆ่าน้องไหม แล้วเขาก็ร้องไห้กันทั้งคู่แล้วก็ ตัว ลูกสาวก็บอกว่าไม่ได้ฆ่า ผมชอบตอนนี้มากคือมันคลี่คลายเรื่องทั้งหมดเลยว่า ท้ายที่สุดแล้วมันคือความเคลือบแคลงใจระหว่างพ่อและลูก นะครับเรื่องคดีฆาตกรรมเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบรวมนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครไปโฟกัสว่าเอ้ย ไม่เห็นแสดงให้เห็นเลยว่าแรงจูงใจของฆาตกรเนี่ยมันคืออะไรผมก็รู้สึกว่าผมคิดไปแนวนี้นะครับก็คือเขามาเฉลยตรงนี้มันตรงประเด็นสำหรับเรื่องนี้ที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ชอบตอนจบเราสังเกตได้เลยนะครับตั้งแต่ EP แรกยัน EP สุดท้ายเนี่ยภาพเนี่ยจะเป็นแบบอึมครึมตลอดสีแบบช้ำช้ำช้ำสวยแบบช้ำช้ำแต่น่าจะครึ่งนาทีสุดท้ายมั้งแบบภาพสว่างรู้สึกปลอดโปร่งทุกอย่างถูกปลดปล่อยพันธนาการไปเนี่ย ผมชอบตอนจบมากส่วนในเรื่องของความ ซับซ้อนของเรื่องราวนะครับชั้นเชิงในการ วางพล็อต ผมก็ชอบนะครับสุดท้ายแล้วฆาตกรตัวจริงก็คือคนที่เรา คาดไม่ถึงนะครับช่วงที่ดูใน EP 7 EP 8เนี่ยผมก็แอบสงสัยฆาตกร คนนี้นะครับแต่ก็เลิกสงสัยเพราะ มันจูงเราไปอีกทางหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วก็โดนซีรีส์หลอกนะครับก็ฆาตกรตัวจริงก็เป็นคนนี้นะครับอยากให้ไปดูกันดีครับเรื่องนี้นะครับประทับใจมากจบลงอย่างสวยงามนะครับ EP นี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสั้นๆมาพูดถึงตอนจบนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Doubt นะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็มาพบกันใหม่ในKungWiroon Podcast EP หน้าขอบคุณมากครับ